เชดโคตรสวยเลยอ่ะพี่ สมการรอคอยมากๆเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผลิตปิดพระ เย้ นะ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาเปิด เหรียญหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ จะเป็นรุ่นอะไรนั้น เดี๋ยวมาติดตามชมกันได้เลย ก่อนอื่นนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ผมเองนะ ได้เจอใบจอง เหรียญรุ่นหนึ่ง มีชื่อว่า เจ้าสัวสี่แควนะครับ จะเป็นลักษณะเหรียญแบบนี้นะ ก็น่าจะประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วหรือเปล่าจำไม่ได้นะน่าจะนานกว่านั้นนะ ปัจจุบันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะเขาได้เปลี่ยนชื่อเป็น รุ่นรวยล้นเหลือนะครับ ฟังไม่ผิดครับ รุ่น รวยล้นเหลือ นะครับ ตอนนี้นะ เหรียญรุ่นนี้ได้มาถึงมือผมแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันก่อนนะ ผมได้ทำการจองนะครับ จองที่เป็นรายการ 3K ซึ่งก็จะมากับกล่องกำมะหยี่สีม่วงนะครับ ลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกันนะ แล้วก็ผมได้ทำการลุ้นมา ทั้งหมด 4 ลุ้น ข้างในจะเป็นเหรียญอะไร เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ เหรียญนะครับที่เป็นรายการลุ้นนะ จะมาในกล่องสีดำทึบแบบนี้นะ กล่องจะค่อนข้างแบนนะ ถ้าเทียบกับกล่องอื่นๆนะ เดี๋ยวผมเอากล่องอื่นมาให้ดู สมมุติว่าเป็นกล่องแบบนี้นะ จะแบนกว่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ลักษณะทรงจะออกเป็นทรงคล้ายๆสี่เหลี่ยมจัตุรัส เหมือนจะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ กว้างๆอ้วนๆหน่อย นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะ กล่องแรกนะครับ จะเป็นรายการที่ผมจองมาก็คือรายการ 3K นะครับ ใช้เวลาการจองมาค่อนข้างนานนะกว่าจะได้เหรียญนี้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูเลยนะว่าข้างในจะเป็นเหรียญแบบไหน จะมีความสวยเหมือนในรูปที่ผมเอาให้ดูเมื่อกี้หรือเปล่า หรือจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป เนื่องจากว่าเขาเปลี่ยนชื่อรุ่นนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันด้วยกัน 1 2 3โอ้ เหรียญจริงสวยมากๆครับ เหมือนนะผมว่า งานออกแบบสวยจริงๆครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ เหมือนนะครับผมว่าถ้าเทียบกับรูปที่เขาให้มานะ อันนี้จะเป็นรายการจองที่ผมจองมานะครับ จะเป็นรายการ 3K นะครับ จองตอนนั้นน่าจะประมาณ 400-500 บาทนี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซูมใกล้ๆรายละเอียดของเหรียญนะครับ ด้านบนจะเป็นทรงเสมาแล้วก็ จะเป็นเหรียญทรงเสมานะ ด้านข้าง จะเป็นลายมังกรนะครับ โอ้โห ลายมังกร เป็นมังกรคู่นะ โอ้ ดูงานออกแบบนะครับ มังกร แม่เจ้า สวยนะผมว่า รายละเอียดชัดเจนนะครับ คือใส่ใจกับการออกแบบมากๆอะเหรียญรุ่นนี้นะ ผมประทับใจมังกรของเขาอะ เขาทำมังกรออกมาได้สวยมากๆเลยครับ แต่พลาดไม่ได้ก็คือต้องเป็นหลวงพ่อนะ เดี๋ยวเรามาดูงานหลวงพ่อ งานหลวงพ่อนะ จมูกร้อยครับ จมูกร้อย เหรียญนี้จมูกร้อย ถือว่าสวยมากๆ ถือว่าผมโชคดีนะ จมูกของหลวงพ่อไม่บี้ไม่แบนนะครับ เป็นงาน 3K นี่ 3 งาน 3K ไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นไหนนะครับ เขาทำออกมาสวยหมดเลยนะ แค่เป็น 3K ก็ความสวยนี่กินขาดไปเรียบร้อยแล้วอะ อันนี้คือด้านหน้านะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน นะครับ สวยมากๆ ดูรายละเอียดครับ ดูรายละเอียดของเหรียญนะครับ โห ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ ที่ใช้เวลารอมาค่อนข้างหลายเดือนนะ ตั้งแต่จองมาผมคิดว่าน่าจะประมาณ 3-4 เดือนแล้วล่ะ ที่จองรายการนี้ไว้นะ เดี๋ยวเรามาซูมดูชัดๆนะครับ ด้านบนนะจะเป็นชื่อว่า น่าจะเป็นชื่อเหรียญนะ เหรียญชื่อรุ่นนะครับ ชื่อว่ารวยล้นเหลือนะ น่าจะอ่านว่ารวยล้นเหลือนะ เดี๋ยวเรามาซูมลองซูมดูก่อน ซูมไม่ได้เรื่องเลยนะครับ <laughs> กล้องผมไม่ได้เรื่องนะ จริงจริงจริงด้วย รวยล้นเหลือนะครับ ไม่ใช้กล้องนี้ไม่ใช้กล้องสองพาร์ทดีกว่า ใช้กล้องในโทรศัพท์นี่แหละเนาะ แล้วก็จะเป็นยันคู่นะครับ แล้วก็ตามด้วยสิงห์ ผมชอบสิงห์มากๆเลยนะครับ ชอบสิงห์มากๆนะ ดูหงอนของสิงห์ผมคิดว่าเป็นหงอนนะครับในการออกแบบ สวยมาก รุ่นนี้ แล้วก็รายการนี้สวยมากๆ 3K 3K ไม่ว่าจะอยู่ในรายการไหนรุ่นไหนผมว่าสวยหมด เนื่องจากมันเป็นสีที่แบบเป็นสีที่ได้รับความนิยมแล้วก็เป็นสีที่แบบคลาสสิกนะครับ สี 3K นะ 3 กษัตริย์ สวยจริงๆ สวยสมการรอคอยมากๆครับ เนื้อ 3K อันนี้ผมถ้ามีคะแนนเต็ม100ผมให้100เลยนะ ไม่น่าเชื่อ ว่าจะออกแบบมันสวยขนาดนี้ เดี๋ยวผมขอลองก่อน ลองซูมดูชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ จมูกของหลวงพ่อ 100% เลยครับ <laughs> กล้องส่องพระแย่ <laughs> โอเคนะครับ สวยจริงครับ สวยมากๆครับ เหรียญรุ่นนี้นะ ชื่อรุ่นว่ารวยล้นเหลือนะครับ มา เดี๋ยวเราไปดูรายการอื่นกันต่อนะครับ คราวนี้นะ เดี๋ยวเรามาส่องดูกล่องแรกก่อนนะครับ ว่าจะได้เป็นเนื้ออะไรนะครับ อันนี้ผมได้ลุ้นมา4ลุ้นนะ 1 2 3 เรามาดู 1 2 รายการที่ 4.27 นะครับ รายการนี้จะเป็นอะไร รายการนี้นะ รายการนี้จะเป็นเนื้อนวะ เอ้ย ไม่ใช่สิ เนื้อสัตตะนะครับ น่าจะเป็นเนื้อสัตตะนะ ลงยาจีวร เดี๋ยวผมให้ซูมดูรายละเอียดของเนื้อสัตตะนะครับ ความสวยงามนี่ ความสวยงามในการออกแบบนะครับ รายละเอียดสวยมากๆนะ อ๋อ ถุงมันแตกแล้วเดี๋ยวผม นี่กว่าจะได้ชัดๆนะ นี่ครับ สวยๆ เกล็ดมังกรสวยมากๆนะครับ ชัดเจนนะ มาดูด้านหลังของเหรียญรายการนี้นะครับ จะอ่านออกค่อนข้างชัดกว่าเมื่อกี้นะ เพราะว่าเมื่อกี้มันรายการ 3K จะเงาเงาวาวๆนะ ดูดีครับ งานออกแบบนะ ทำไมผมไม่ค่อยเห็นเหรียญนี้คนนำมาประมูลหรือว่านำมาเปิดประมูลกันนะครับ ไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงไม่นิยมนะ เดี๋ยวนะ 169 โอ้โห เหลืออีกนิดเดียวก็จะเป็น 168 แล้วนะครับ ดูผมได้เลข 169 นะ ทำไมไม่ 168 นะ ถ้า 168 นี่ท่วมเลยนะครับเนี่ย สวยนะครับ สวยสวยสวยจริงๆ เนื้อสัตตะลงยาจีวรนะครับ ถ้าหากว่าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวดูรายการถัดไป รายการถัดไป รายการถัดไปเดี๋ยวผมมาเปิดกล่องนี้นะ จะเป็นเนื้ออะไรเอ่ยกล่องนี้ 1 2 3รายการที่ 4.53 นะครับ เป็นรายการอะไรเอ่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นรายการเนื้อทองแดงนะครับเนี่ย น่าจะเป็นรายการเนื้อทองแดงนะ เดี๋ยวมาดูเลขโค้ดก่อน เลขโค้ด225ครับเลขโค้ด225เป็นรายการเนื้อทองแดงครับดูแล้วนะ เดี๋ยวมาดูลุ้นข้างหน้า1 2 3โอ้โห เป็นเนื้อทองแดงลงยาธงชาตินะครับ สวยมากๆเดี๋ยวดูก่อนว่าซองแตกไหมเอ่ยถ้าซองแตกเราจะได้เห็นชัดๆนะครับ ซองไม่แตก เดี๋ยวเราดูผ่านทะลุซองเอาแล้วกันนะ ดูความสวยทะลุซิลนะ นี่นะครับ ลงยาธงชาตินะครับ เนื้อทองแดงก็ดูสวยไม่แพ้กันนะครับ แหม สุดยอดนะสวยมากๆครับ เดี๋ยวขอดูจมูกซูมจมูกหลวงพ่อหน่อย จมูกก็ 100% นะครับ จมูกสวยครับสวย มา เดี๋ยวไปรายการถัดไปว่าจะเป็นอะไร นะ กล่องที่3นะครับกล่องที่3นี่กล่องที่3เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน 1 2 3 1 2 3โห สุดยอดครับอันนี้เป็นรายการ เฮ้ย ลงยาสิงห์ด้วยนะครับด้านหลัง น่าจะเป็นรายการ Masterpiece นะครับผมคิดว่านะน่าจะเป็นรายการ Masterpiece นะ เดี๋ยว โอเช <laughs> ผมจะบอกว่าผมได้เลขตอง666ไม่น่าเชื่อนะครับพี่ๆ เฮ้ย จะโชคดีอะไรกันขนาดนี้โอ้ยเหรียญหล่น อ๋อเหรียญหล่นเหรียญหล่น อ่ะ ไม่เสียดาย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวดูก่อน <laughs> นี่นะครับ อยู่ออกจากซองก็ดีแล้วล่ะไม่เป็นไร เราจะได้มองเห็นการลงยาชัดๆนะครับ เป็นไงครับพี่ เหรียญนี้สวยมากๆเลยนะครับนี่ขนาดอยู่ด้านหน้าเองนะเอ้ยเป็นขนาดแค่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังลงยานะครับลงยาสิงนะ ลงยาสิงคู่แล้วก็ได้เลขตอง6 ผมคุ้มแล้วล่ะครับไม่เป็นไรครับนี่ผมคุ้มแล้วล่ะเหรียญนี้ สุดยอดนะครับ สวยมากๆนะ มาดูข้างหน้ากันนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากัน 1 2 3ลักษณะเหมือนเหรียญเมื่อกี้นะ เป็นเนื้อทองแดงนะครับลงยาจีวรนะครับ หน้าหลวงพ่อเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เหรียญตก หลุดจากซองไปนะ จมูกยังโด่ง 100% นะครับ โอ้โห คุ้มค่ามากๆนะครับ ไม่น่าเชื่อนะว่าผมจะได้เหรียญสวยขนาดนี้นะ สุดยอดนะครับสุดยอด มา เดี๋ยวเราไปดูเหรียญที่ 4 กันนะครับ มา ไว้ตรงนี้อยู่ข้างๆกัน นะครับ กล่องสุดท้ายจะได้เป็นรายการไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน กล่องสุดท้ายนะ 1 2 3จะเป็นรายการ 4.60 นะครับ 4.60 สีดำๆแบบนี้นะ สีดำๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมดูก่อน อ่ะซองออกจากซองให้ดูก่อนซองมันเปิดอยู่แล้วนะ เป็นรายการทองแดงผิวลุ้งนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นทองแดงลมดำนะครับ นะ น่าจะเป็นทองแดงลมดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันก่อน โอ้โห ถ้า ผมผิดรายการไงต้องขออภัยด้วยนะพี่นะ เป็นรายการทองแดง ลมดำผิวลุ้งนะครับ แล้วก็เลข ได้เลข58นะครับโอ้โหเลข2หลักสวยๆนะครับพี่ เลข2หลักสวยๆนะ มาดูข้างหน้าอีกครั้งนะครับข้างหน้าก็จะเป็น องค์เป็นองค์หน้ากากเงินนะครับองค์นี้นะเหรียญนี้เป็นหน้ากากเงิน ลงสี ขอบบนสีฟ้า ด้านล่างจะเป็นสีชมพูนะ อันนี้นะครับ ผมคิดว่าละเหรียญนี้นะถ้า ต้องขออภัยนะครับถ้าหากว่าทางผู้สร้างเขาไม่ลงยานะผมว่าน่าจะเป็นเหรียญที่สวยอีกรายการหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ผมแอบ <laughs> ไม่ชอบสีของยา รายการนี้นะผมว่าดู ทึบไปนะครับดูหนาไปนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับได้หน้ากากเงินสวยๆมาแบบนี้ผมว่าก็คุ้มแล้วนะครับ จมูก 100% เลยนะครับ นะ สรุปแล้วนะผมได้เหรียญมาทั้งหมด 5 เหรียญนะครับ ความสวยสดงดงาม ก็จะประมาณนี้นะครับผมประทับใจที่สุดคือเหรียญที่ด้านหลังนะครับนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็น masterpiece นะเหรียญนี้นะครับ หาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับลงยาจีวร ด้านหลัง ลงยาสิงห์นะครับน่าจะเป็น masterpiece นะเหรียญนี้ แถมเป็นเลข666ก็คือตอง6นั่นเองนะ โชคดีมากๆเลยนะครับเหรียญสวยมากผมชอบมากเลยนะรายการนี้ คลิปวิดีโอนี้ก็สิ้นสุดแค่นี้นะครับ <laughs> เอามาเปิดให้ดูนะครับ รุ่นว่าชื่อรุ่นว่า รวยล้นเหลือนะครับชื่อรุ่นว่ารวยล้นเหลือนะครับ พี่ๆท่านไหนยังไม่มีรุ่นนี้ ลองหาเก็บดูนะครับส่วนตัวแล้วผมคิดว่ารุ่นนี้ งานออกแบบสวยมากๆนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บ ถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นใครนะครับเอามาประมูลหรือว่าเอามาเล่นหากันนะ แต่ถ้าพี่มีโอกาสนะ ผมอยากให้เก็บนะครับเหรียญนี้นะ ในอนาคตไม่แน่ไม่นอนนะครับว่า อาจจะตามหาก็ได้เพราะว่าส่วนตัวผมมองแล้วงานออกแบบพุทธศิลป์ต่างๆนี่สวยงามมากๆไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังการลงยาเห็นไหมครับเมื่อกี้การลงยาก็สวยงามนะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งเหรียญที่ผมชอบและอยากเก็บนะครับยังไงผมฝากพี่ๆด้วยนะถ้า ชอบเหรียญของหลวงพ่อพัดไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะถ้าพี่มีโอกาสนะครับแล้วก็ มีกำลังนะ หาเก็บกันนะครับเลือกรุ่นที่ชอบนะอย่างผมนี่รุ่นนี้ผมชอบมากเลยนะครับ ชอบงานมังกร ผมว่าสวยมากๆส่วนงานลงสีเหลือเนื้อ 3K นี่ก็สวย นะ สุดท้ายนี้นะครับผมฝากพี่ๆคอยติดตาม กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็ คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวเหรียญรุ่นไหนของหลวงพ่อไหนของวัดไหนฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ